คุณหรือเปล่าที่กินอาหารไม่ครบหมู่ เจ็ด สัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังร้องช่วย อาหาร ห้า หมู่ประกอบด้วยโปรตีนไขมัน แป้ง วิตามิน และเกลือแร่ หากรับประทานอาหาร ห้า หมู่ไม่ครบถ้วนมีผลเสียต่อร่างกายดังนี้ หนึ่ง อ่อนเพลียและประสิทธิภาพไตการทำงานลดลง เมื่อร่างกายไม่ได้รับพลังงานจากอาหารครบทั้ง ห้า หมู่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ส่งผลให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีเรี่ยวแรงตลอดทั้งวันสมาธิและการจดจ่อกับงานก็ลดลงคุณอาจรู้สึกว่าทำงานช้าลงและแก้ปัญหาได้ไม่ดีเหมือนเคย สอง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง สารอาหารสำคัญอย่างวิตามินซี วิตามินดี สังกะสี และโปรตีนคือกุญแจสำคัญในการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกัน หากขาดสารอาหารเหล่านี้ร่างกายจะต่อสู้กับเชื้อโรคได้น้อยลงทำให้คุณป่วยง่ายไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือการติดเชื้อต่างๆ และใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าปกติ สาม ผิวพรรณไม่สดใส ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ต้องการสารอาหารหลากหลายประเภทการขาดวิตามิน เอ วิตามิน อี และสารต้านอนุมูลอิสระ จะทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้น ขาดความยืดหยุ่น และดูหมองคล้ำปัญหาการเกิดสิวความแห้งกร้าน หรือแก่ก่อนวัยจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น สี่ ขาดคาร์โบไฮเดรต หลายคนเข้าใจผิดว่าการไม่ทานคาร์โบไฮเดรตคือวิธีลดน้ำหนักที่ดีแต่ความจริงแล้ว คาร์โบไฮเดรตคือแหล่งพลังงานหลักของร่างกายและสมองการขาดคาร์โบไฮเดรตจะทำให้ร่างกายต้องไปดึงพลังงานจากโปรตีนในกล้ามเนื้อมาใช้ส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อ และระบบเมตาบอลิซึมทำงานช้าลงในระยะยาว ขาดโปรตีน โปรตีนเป็นพื้นฐานของร่างกายใช้ในการซ่อมแซมเซลล์สร้างเอนไซม์และฮอร์โมน การบริโภคไม่เพียงพอจะทำให้กล้ามเนื้อสูญเสียไป เส้นผมและเล็บอ่อนแอแตกหักง่ายแผลหายช้า นอกจากนี้คุณยังจะรู้สึกหิวบ่อย เพราะโปรตีนสามารถให้ความรู้สึกอิ่มที่ยาวนานได้ ขาดไขมัน ผู้คนหลายคนกลัวไขมันแต่ไขมันที่มีคุณภาพสูง เช่นโอเมก้าสาม มีความสำคัญต่อการทำงานของสมองการผลิตฮอร์โมน และการดูดซึมวิตามินการขาดไขมันอาจทำให้ผิวแห้งผมร่วง รู้สึกเย็นบ่อยและส่งผลต่อความจำและอารมณ์จนถึงขั้นทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ เจ็ด ขาดวิตามินและเกลือแร่ วิตามินและแร่ธาตุถึงแม้ว่าจะมีความต้องการไม่มากนักแต่กลับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีนับไม่ถ้วนในร่างกายตัวอย่างเช่นการขาดธาตุเหล็กอาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจางและความเหนื่อยล้า การขาดแคลเซียมอาจทำให้กระดูกและฟันเปราะบาง การขาดวิตามิน บี อาจส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำให้เกิดความหงุดหงิดและความเครียดเพิ่มขึ้น ดีฟูเสริมอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ไม่ขายโปรดสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าโดยตรงจากบริษัทลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ